สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MGTVXD นะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Blood Strike เป็นรอบที่สองนะครับหรือว่า part ที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นในโหมดเอ่อจัดอันดับ สี่ วี สี่ เนาะเออแต่ว่าวันนี้ผมมาคนเดียวเนาะเออโอเคเราเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเคอันนี้ก็เขาเขาซื้อของกันเยอะนะเออเราไม่มีอะไรจะซื้อละไปเลยโอเคโอเค
Thunderlight, disperse.
ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่ามันอยู่แถวๆนี้แหละครับอืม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 ผมเห็นคนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งพุ่งไปหาพุ่งไปหาโอ้โอ้ยิงไม่โดนเลย
Enemy hit.
โอเคครับแตกหนึ่ง
Reloading.
โอ้ปืนนี้ยิงยากอยู่เหมือนกันนะอืมหมดละโอเคแหม่ปืนนี้ยิงยากจังครับเนี่ยโอ้กว่าจะกดได้ทีหนึ่งอ้าวยังไม่หมดเหรอคิดว่าหมดแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอไม่ใช่เอาข้างล่างจริงด้วยเว้ยไปอยู่อะไรข้างล่างวะ <laughs> มันไปอยู่อะไรข้างล่างอะ <laughs> มันไปอยู่อะไรข้างล่างวะโอเคตอนนี้เราซื้อปืนได้แล้วนะทุกคนอ่าโอ้นี่ไงเซตปืนเราอยู่ไหนอันนี้ใช่ไหมอืมเรามีสามพันอ่ะอืมเออเอามาแล้วกันโอเคนี่ได้ปืนสุดหล่อของเราแล้วโอ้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 โหมันเข้ามาเต็มเลย
Enemy spotted.
โอเคแตกหนึ่ง
Enemy spotted.
แตกสองแตกสาม
Double kill.
เอ้ยดูเพื่อนดีวะอ้าวหมดเลยนี่ก็ซื้อเล่นๆไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรจะซื้อละอืมก็ไม่มีอะไรจะซื้อแล้วเดี๋ยวสลับสลับที่โอเคมาง่ายๆนะเพราะว่าเราแรงอุ้ยอุ้ยอ่ามาโอ้ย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 เดี๋ยวไปเอาอีโวก่อนก่อนเอาอีโว
Thunderlight, disperse.
เอาอีโวเอาอีโวเดี๋ยวเราอุ้ยอุ้ยเยอะจังวะ โอเค
Double kill.
อุ้ยอุ้ยเอาเก็บปืนมาทำไม เอาเอาแล้วเพื่อนเอาปืนปัด อ่ะซื้อกลับเลย ซื้อกลับเลย เอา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 กดกดกดร้านค้าไม่ได้ เอา
Changing mag. Stay out of sight.
เอากดซื้อของไม่ได้
Weapon here.
อะไรอ่ะ กดซื้อของไม่ได้ โอ้โห เออ
Changing mag.
ยังไม่มีตัวอะไร โอเค ไป
Luna, you've got this.
เอาไว้ตัวเองก่อน ได้เพื่อน อืม ยังไม่มี ไปเลย ข้างบนมี airdrop น่าจะเป็นอันนี้นะ เอ่อ อะไรวะ เกาะใช่ไหม แล้ว มันแล้วมันขึ้น
Changing mag.
ไม่ได้วะ
Stay out of sight.
เอ้า เอ้า กด zipline ไม่ได้ โอ้ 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 แล้ว แล้วสรุปมันอยู่ตรงไหนอะ
Enemy detected.
อยู่นู่นเหรอ
Enemy hit.
โอ้ สั่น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 
Changing mag.
อ่ะ victory แล้ว อ่ะ โอเค แล้วก็ตามใหม่แล้วนะคน อ่ะ เอาตัวเดิมเนาะ โอเค แล้วก็ซื้อของยังไม่ได้ ตอนนี้รอคนก่อนนะ อืม ตอนนี้เราแรงอะไรแล้วนะ เออ อยู่ในเนี่ย ก็แรงง่อยๆแล้วแหละ เอา Desert Eagle แล้วกัน เนี่ย มันไม่ต้องกดค้าง ดี โอเค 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 รีบๆปล่อย รีบๆปล่อย อันนี้ตัวละครใหม่ ว้าว ไปไปไป เร็วเร็ว โอเค ตอนนี้มันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะทุกคน โอเค วิ่งไป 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 อุ้ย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  แล้วก็มาจากด้านหลัง เอ้า
Let's raise.
สรุปอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ระเบิด โอ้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  โดนยิง โดนยิง เก็บ เก็บก่อน นี่ อ่ะ โอเค เราได้เป็นใหม่แล้ว เอ่อ ธนู อยาก อยากลองเหมือนกันนะ ไม่เคยใช้อ่ะ อ่ะ เอามา อยากลองดู อยากรู้เป็นไง โอเค ต้องกดค้างเนาะ เลขนัดนึงก็ยิงฟรีใช่ไหม ใช่ อยู่ไหนอะ อุ้ยกล่อง เอ้าด้านหลัง
Enemy spotted.
อือ โอเค ยิงยากเหมือนกันนะ โอ้โห
Enemy spotted.
เออมาดิ อยู่นี่อ่ะ อยู่นี่อ่ะมองไม่เห็นเหรอ อยู่นี่อ่ะเอออยู่นี่
Enemy down. We're almost there.
อ่ะ อยู่นี่อ่ะมองไม่เห็นเหรอโอ้ อะไรอ่ะ ตอนนี้เกาะเราพบครบแล้วอ่ะ ลองเอา ปืนไหนดี อันนี้ละกัน อ่า เอาเงินหมด โอเค
Thunderlight, disperse.
ลองลองปืนมั่วเลยนะทุกคน เพราะผมบางปืนผมก็ยังไม่เคยลอง
I'm in enemy spotted.
โอ้โหโนเกาะแตก โอเค อ๋อเพื่อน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 ตกใจหมด มาดิตรงนี้ตรงนี้
Enemy spotted.
โอเค มันอยู่ไหนกันเนี่ย มันน่าจะอยู่ในบ้านเนาะใช่ป่ะ
Enemy
อ๋อใช่ โอ้กำลังจะยิงเลย เก็บกระสุนมา
Reload.
โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นนะเห็นนะ เห็นนะ
Enemy spotted.
โห โอ้โห โหแทบตาย เพื่อนช่วยด้วย โอเค ฮิวฮิวฮิวเอ้าชนะแล้ว เอ้าชนะแล้ว <laughs> กำลังฮิวเลย อ๋อโอเค Desert Eagle โอเค ตอนนี้เราจะซื้อปืนแต่ปืนดีๆนะ ไม่ซื้อเล่นแล้ว เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแบบตาที่แล้ว เร็วเร็วรีบรีบปล่อยรีบรีบปล่อย จะได้ไป จะได้ไป อุ้ยมัน skill V มัน skill นี้ด้วย เอ่อ เป็น skill ยังไงอะบล็อก เออ มาดิ
Enemy spotted.
ยิงมาดิ ยิงมาดิ ยิงมา ยิงมา โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน โอ้ฟันไม่โดนโอ้
I'm down.
โอ้โอ้โหมัน โอ้โห แป๊บแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บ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  โอ้โอ้เพื่อนมีฮิวนะ โอ้โอ้โอ้ ขึ้นย้าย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 โอเค
Luna, you've got this.
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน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 ช่วยด้วยช่วยช่วยอายด้วย
Require assistance.
ช่วยช่วยอายด้วย
Reloading. I'm in trouble.
โอ้โอ้โอ้มาเออเราเราต้องเข้าสู่โหมดเอาจริงแล้วนะทุกคน เราจะไม่ เล่นแล้วนะ เราต้อง login เพราะอันนี้น่าจะเป็นคนจริง ไม่น่าใช่ bot แล้ว เอาเข้าไปเลย โอ้โห ปืนมันแรงจังวะ
Good run, team.
อุ้ยชิตโอ้โห my god โอ้ โอ้ my god
Spotted.
ไปด้วย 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 โอ้โห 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 มันขึ้นมามันยิงเลย โอ้
I smell death.
โห โอ้ระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I smell death in the air.
อุ้ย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 ตรงไหน โอ้โห มันแรงจังวะ
Wiped out.
โอ้โห
Pathetic.
นี่ปืนมันแรงจังอ่ะ เฮ้ย เนี่ยที่ตอนยิงอ่ะ ไม่แรง โอ้โห สุดยอด เออ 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 แพ้ เออ เนาะ ก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการพี่เราของผมด้วยครับสวัสดีครับ